วันนี้จะมาโดนแกล้งอะไรอู๊ด ฮะ อย่าดูถูกอู๊ดนะนี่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 อุ้ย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 นะถ้าเดินมันก็เป็นผู้หญิงผู้หญิงนะดูดิเออดูดิอืมอู๊ดลูกพ่อ คางอู๊ดนี่มีเลขหรือเปล่าคางอู๊ด สวัสดีครับเพื่อนๆให้ทายว่าในกล่องนี่คืออะไร ไหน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 มาดูสิ เปิดภาพเข้ามา แทนเดนเดนหุย ในกล่องนี่ก็คือนอนอูดนะครับผม อีมันอ้วนจริงๆนะอูดเนี่ยอ้วนป้อมสั้นโอ้โหดูมันดูมัน แต่ก็น่ารักนะเพื่อนๆนะ อืมอูดลูกพ่อ นี่ มันน่าบีบให้ขี้แตกจังเลยเนี่ย <laughs> ตัวมันกลมดิกๆเลยเพื่อนๆโอ้โหดูมันดูมัน เออมันน่าแกล้งนะดูดิ แขนขาเล็กๆตัวกลมๆนะและแบบ อืมพุงมันเด้งดึงเด้งดึงดีจังเลยเนี่ย อู๊ด วันนี้จะมาโดนแกล้งอะไรอู๊ด ฮะ ดูพุงอู๊ดนะดูพุงอู๊ดนะ <laughs> โอ้คางย้อยๆของอู๊ด <laughs> เฮ้ยมันเยี่ยวเว้ยเฮ้ยอู๊ดเยี่ยวสู้นะอู๊ดเออมีการเยี่ยวสู้นะนอนๆดูมัน <laughs> อุ้ย อะไรวะเนี่ย มันกลมจริงๆนะเพื่อนๆดูดิถ้าไม่มีหัวนี่ลูกโป่งเลยนะ เออ ขาเล็กๆแขนเล็กๆตัวกลมๆ เหมือนตัวอะไรไม่รู้เออว่ะดูดิ เอาอู๊ดกระโดดไหมอู๊ดจะกระโดดไหม <laughs> ไม่น่าไหวดิเอ้ยเอ้ยนี่นะเพื่อนๆนะเดี๋ยวเราจะมาแกล้งอู๊ดเหมือนเดิมจับอู๊ดหงายท้องปั๊บเขาให้ อู๊ด นี่นิ่งนิ่งโอ้ยโอ้ยจงหยุดอู๊ดจงหยุดอ้าวนิ่งซะแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวเรามาสำรวจใต้ท้องอู๊ดกันว่ามีอะไรบ้าง อย่างแรกเลยนะเพื่อนๆนะมาดูคางอู๊ด นี่มีเลขหรือเปล่าคางอู๊ดเฮ้ยเดี๋ยวมาดูนิ้วอู๊ดนะเพื่อนๆนะ นิ้วอู๊ดก็มีสี่นิ้วอ้าว โอ้โห สำรวจไม่ทันไรอู๊ดกลับด้านซะแล้วเออเออนี่ดูพุงดูพุงดูพุงอู๊ดก่อนเห็นว่าเด้งดึงอยากกระเยลลี่เลยเพื่อนๆ <laughs> อุ้ย <laughs> อู๊ดเอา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 เอ้ยไม่ต้องเดินมาอยู่ตรงนั้นแหละ อืมอู๊ดเนี่ยเป็นอะไรที่ติดรองเท้ามากๆเลยนะเนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นปะเรียบร้อยแล้วอู๊ดอยู่นี่แหละ <laughs> โอ้ยมันถ่ายทำลำบากอู๊ดมา เอาอู๊ดออกมาก่อนเฮ้ยอู๊ดโดดโดดโดดอู๊ด โดดโชว์ดิเราอะเฮ้ยเราต้องโชว์สเต็ปหน่อยแล้วนี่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 โอ้โห สเต็ปอ้วนกลมของเราน่ะ โดดไม่ไหวเดินไม่ได้ก็กลิ้งเอานะอู๊ดนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย <laughs> อุ้ยแต่น่ารักนะเพื่อนๆนะ ไม่ได้เจออู๊ดนานนะครับผมอู๊ดน่ารักมากๆเลยนะดูมันดิ เนี่ยมันน่าแกล้งอ่ะอุ้ยอุ้ยอุ้ย ดูมันดิ น่าแกล้งอ่ะ เอ้ย <laughs> มามาอุด โอ้โห ตัวอะไรเนี่ยฮะสรุปกบหรืออึ่งหรือลูกโป่งเนี่ยฮะอุด เออมึงกินอะไรเข้าไปเนี่ย อืมดูสายตาดูสายตา น่ารักแป๋วเชียว อุ้ยอุ้ยโอ้โหอู๊ดเดินเก่งนะเพื่อนๆนะ อย่าดูถูกอู๊ดนะ นี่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 อุ้ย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 อู้อุ้ยไออุ้ยไอ <laughs> อู๊ดเอ้ย มามาอู๊ดออกมาออกมา โอ้โหเดี๋ยวเอาอู๊ดออกมาก่อนเด้อเพื่อนๆ นี่นะ โอ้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 จับยากอยู่เด้ออู๊ดทุกวันนี้นะอืม มาเล่นน้ำเดี๋ยวมาแช่น้ำตกเย็นๆนี่อู๊ดอุ้ยอุ้ยอุ้ยเฮ้ย ถ้าเดินมันนะเพื่อนๆนะ มันเป็นกบตัวเมียนะ ถ้าเดินมันก็เป็นผู้หญิงผู้หญิงนะ ดูดิ เออ ดูดิ อุ้ยอ้ายอุ้ยอ้ายมากเลย โอ้ยแต่ถ้าเป็นไอ้พวก ไอ้อะไรนะ ไอ้วัฒนยุหรือว่า ไอ้ยื่นโอเดินอ่ะ มันจะเป็นแบบ อืม เก้งก้าง เก้งก้าง ลักษณะเป็นผู้ชายเดินนะ แต่อู๊ดเดินนี่ โอ้โห เป็นลักษณะผู้หญิงเดินเมื่อกี้ มาเพื่อนๆ เดี๋ยวเอาอู๊ดมาลงบ่อใหญ่ดีกว่านะ นี่เราจะเตรียมไลฟ์สดกันแล้วนะเพื่อนๆเอ้ย เป็นไงอู๊ดได้ลงบ่อใหญ่ โอเคนะเพื่อนๆนะครับ ผมก็เอาน้องอู๊ดมาแกล้งเล่นเฉยๆนะครับผม เดี๋ยวเราไปไลฟ์สดกันต่อใน YouTube เด้อเพื่อนๆเด้อ มานี่ก็คือเจ้าเอ เจ้าโอ เจ้าวัฒนยุนะเพื่อนๆ จะเอามารวมกับตัวอื่นนะ เพราะว่าเราเนี่ยกำลังจะ stream นะ ก็เลยถือโอกาสนะครับถ่ายเบื้องหลังให้ดูนะครับ ก่อนที่เราจะขึ้น stream เนี่ยเราต้องเตรียมอะไรบ้างเด้อเพื่อนๆ ก็ไม่มีอะไรเยอะนะครับ เตรียมกบอย่างเดียวเด้อเพื่อนๆ <laughs> เอ้ย ยื่นโอโอ้โหยื่นโอ นี่น้องอู๊ดนะเพื่อนๆ เป็นไง โอ้รูปทรงดีมากเลย เอารวมๆอย่างนี้เนี่ยสวยๆนะเพื่อนๆ เอากบทุกตัวมารวมกันนี่ โอ้โห สุดยอด พี่เกมนี่ชอบมากๆเลยนะ ชอบในการนั่งดูกบแบบนี้มากๆเลย ก็สำหรับคลิปนี้นะครับเพื่อนๆ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อนๆครับสำหรับวันนี้พี่เกมไปก่อนเด้อ บ๊ายบาย ขอขอบคุณนะครับ ผู้สนับสนุนใจดี คุณสมิธและคุณธนาวัฒน์นะครับผมได้สนับสนุนนะครับค่าอาหารให้กับน้องกบของเรานะครับ และได้สนับสนุนนะครับงบในการทำคลิปของเราก็ขอขอบคุณมากๆเลยเด้อทั้งสองท่านนะครับ และหากท่านใดนะอยากจะสนับสนุนการทำคลิป หรือสนับสนุนค่าอาหารน้องกบนะครับ ก็สามารถโอนมาได้ในบัญชีนี้เลยเด้อเพื่อนๆเด้อขอบคุณหลายๆเด้อ